บทสัมภาษณ์สุดเอ็กซ์คลูซีฟ ทำไม แคลรี่ วูด จึงเชื่อว่าราคาบิทคอยน์จะไปแตะ หนึ่งล้านดอลลาร์ แคลรี่ วูด ผู้ก่อตั้ง ออร์คิดเวสต์ กล่าวให้สัมภาษณ์กับ เจสัน เบนซิงเกอร์ โดยเธอได้แชร์มุมมองว่าทำไมเธอถึงเชื่อว่าราคาบิทคอยน์จะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต แคตตี้ กล่าวว่าเธอไม่สามารถพูดถึงเรื่องการยื่นขอเปิดกองทุนบิทคอยน์สปอต อี ที เอฟ ของ ออร์คิดเวสต์ได้ แต่เธอสามารถพูดได้ว่าการอนุมัติบิทคอยน์สปอต อี ที เอฟ จะส่งผลต่อราคาคริปโตชั้นนำอย่างบิทคอยน์อย่างไรบ้าง โดยเธอเชื่อว่า กลต.กำลังจะแพ้คดี เกรย์สเกลในเร็วๆนี้ ซึ่ง กลต.ก็จะตอบสนองต่อคดีด้วยการเปลี่ยนแปลงแผนและหันไปอนุมัติสปอตบิทคอยน์สปอต อี ที เอฟ ของผู้ยื่นสมัครหลายราย การอนุมัติสปอตบิทคอยน์สปอต อี ที เอฟ นี้เองที่จะนำไปสู่ความต้องการซื้อเหรียญบิทคอยน์ที่เพิ่มขึ้น และตามที่นักลงทุนทราบกันดีว่าจำนวนเหรียญบิทคอยน์มีจำกัดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน บี ที ซี เท่านั้น ซึ่งในตอนนี้เราขุดได้ขึ้นมาแล้วกว่า สิบเก้า ล้าน บี ที ซี ในระหว่างสัมภาษณ์ แคตตี้ กล่าวว่า หากสถาบันต้องการเข้ามาซื้อบิทคอยน์ร่วมกันอีกนั้นจะช่วยเพิ่มความต้องการการซื้อให้สูงมหาศาลในขณะที่เหรียญ บี ที ซี ได้มีความไม่มีมากนัก และสถาบันเท่านั้นก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องซื้อ บี ที ซี ในราคาที่สูงขึ้น เพราะวิธีเดียวที่จะได้ถือครอง บี ที ซี ก็คือการเสนอราคาที่สูงขึ้น เป้าหมายของบิทคอยน์ของแคตตี้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แคตตี้และออร์คิดเวสต์คาดการณ์ว่าบิทคอยน์อาจมีราคาสูงถึงหลักหกหลัก หรือแม้แต่ หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ ภายในปี สองพันสามสิบ และตลาดคริปโตอาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบ เช่นเดียวกัน แคตตี้กล่าวว่าบิทคอยน์จะมีส่วนแบ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าตลาดคริปโตทั้งหมด ในขณะที่ตลาดมีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ในอนาคต และถ้ามีหากมีสภาวะขาขึ้นอย่างรุนแรง มูลค่าตลาดก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ สอง เท่า ตามรายงาน บิ๊กไอเดียปี สองพันสามสิบ ออนกิสเวสได้กำหนดเป้าหมายว่าราคาบิทคอยน์ไว้ที่ หกจุดแปดสอง แสนดอลลาร์ สำหรับสถานการณ์ตลาดคริปโตแบบปกติ และ หนึ่งจุดสี่แปด ล้านดอลลาร์สำหรับตลาดขาขึ้นในปี สองพันสามสิบ ขณะที่มูลค่าตลาดของคริปโตโดยรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านล้านดอลลาร์ โดยอ้างอิงจากข้อมูลจาก คอยน์มาร์เก็ตแคป ใบชุบเข้าแล้ว อีลอน มัสก์ ประกาศปลดแบนบัญชีผู้ใช้งาน โดนัลด์ ทรัมป์ บนแพลตฟอร์ม เอ็กซ์ ย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประธานาธิบดีสหรัฐ โดนัลด์ ทรัมป์ ถูกแบนบัญชีทวิตของเขาเป็นการถาวรโดยทางแพลตฟอร์มทวิตได้เหตุผลว่าบุคคลนี้มีความเสี่ยงที่จะยุยงปั่นป่วนความรุนแรงทางการเมือง หลังจากผ่านมา